ไปยังไปยังไป
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะวันนี้รับรางวัลอะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็ ได้รับรางวัล 50 INFLUENTIAL People ค่ะ ทั้งคู่เลย
เหมือนกันค่ะเป็นรางวัลเดียวกันค่ะ
รางวัลเดียวกัน
เป็นรางวัลเดียวกันเป็นไงบ้างคะกับการได้รับรางวัลความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอคะ ตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมาก <laughs> แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อันนี้ต้องเป็นรางวัลแรกไหม หรือว่า
อันนี้น่าจะเป็นรางวัลถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันค่ะรางวัลต้นๆที่เราได้รับค่ะเพราะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเพิ่งจะ
เป็นต้นๆเหมือนกัน
on air ไปแล้วก็นี่เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีแรงทำงานอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แล้วก็ช่อง3แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ คอย supporting us แล้วก็ทำให้พวกเรามาถึงวันนี้
ใช่
วันนี้ถือว่าเป็นการออกงานคู่กันเดินพรมแดงด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ โหหลิงตื่นเต้นมาก
ตื่นคนนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหรอคะพี่หลิง
ตื่นเต้นค่ะ
ต้องหาเรื่องชวนคุยไม่หยุดตลอด 2-3 ชั่วโมง เพราะว่า เขาตื่นเต้นจริงๆ เขาตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบ
คนเยอะนิดนึงค่ะแล้วก็เป็น
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลิงไม่ได้ออกงานแบบนี้นานแล้ว <laughs> ค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงก็โชคดีที่มีน้องออมคอยช่วยแล้วก็เมื่อกี้ อ๋อ ก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มา
อืม
ใช่
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะ
น้องออมทำยังไงให้พี่หลิงหายตื่นเต้นคะ
หนูชวนคุย108มากพี่ คือหนูชวนคุยจนไม่รู้จะชวนเรื่องอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
แบบสร้อยเธอสวยนะ
ชวนคุยไปหมด
มีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่า
คุยไปเรื่อย
แล้วเป็นไงคะอาการตื่นเต้นเราลดลงบ้างไหมคะ
ไม่รู้ต้องถาม
หรือตื่นเต้นกว่าเดิมคะพี่หลิง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
เออ พอน้องชวนคุยแล้วเราคุยตอบโต้ยังไงไหม
เราก็คุยคุยด้วยคุยด้วยอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่ดีๆยิ้มแปลกด้วย อยู่ดีๆยิ้มแปลกๆใส่งง
คือเหมือนแบบตื่นเต้นจนยิ้มยิ้มไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เป็นอะไร
ต้องให้น้องออมช่วยนิดนึง
ค่ะอ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องของแฟนมีต
ขออนุญาต ไปแฟนมี เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
โอ
ก็
้
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ล่าสุดค่ะก็ดีใจมากแฟนๆฟิลิปปินส์ก็คือต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขา enjoy ไปกับเรามากๆก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนครั้งนี้เราคงเลือกเพลงที่แบบทุกคนสามารถร้องตามได้เป็นครั้งแรกที่แบบได้ยินเสียงแบบคนทั้งฮอลล์ร้องเพลงไปพร้อมกับเรา มันทำให้แบบเหมือน energy ในฮอลล์มันเยอะมากแล้วเราก็มีความสุขไปกับแฟนๆด้วย
เป็นไงบ้างคะ moment วันนั้นเราปลื้มปิ่มมากน้อยแค่ไหนคะเห็นแฟน
ปลื้มปริ่มไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเราก็ปลื้มปริ่ม แฟนๆก็คอยต้อนรับเราแบบเต็มฮอลล์ทุกทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
โดนตกไปเยอะไหมคะ
ต้นตกคืออะไรคะ
ต้องโดนตก
ตกคืออะไรคะ
ตกแบบว่าทำให้ชอบ
ๆ
ทำให้ชอบ
ตกหลุมรักตกหลุมรัก
ชอบแฟ น
ตกหลุมรักทำให้
ตกหลุมรัก
ๆตกหลุมร
แฟนๆตกหลุมรักเรา
เอ
ใช
เหรั
ก
ให้มีคนมา
อ
่
ชอบเราเยอะขึ้น
อ๋อโดนตกเหรอ
ก็ต้องดูยอด engage เหรอ
เออ
ต้องดูอะไร
ดูที่สนามบิน
เสียงตอบรับ
เสียงตอบ
แตก
อ๋อ
รับ
กระแส
เสียงตอบรับกรี๊ดแรง
สนามบินแตก
แฟน
กรี๊ด
สนามบิน
อืม
สนามบิน
แฟนคลับมาต้อนรับ
ก็คนเยอะค่ะ
เออ
ใช่
อืม เดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ก็ ตอนนี้เหรอคะ มีที่จีนค่ะ
อืม
มีที่จีนอีกที่หนึ่ง
เรามีเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างกับ
เราเราก็คือทุกๆทุกๆ fan meet เราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะใช่
อย่างนี้หลิงจะได้ร้องเพลงภาษาจีนให้แฟนๆฟังหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆ fan meet ฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้วส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากล
อืม
จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ
อืมเตรียมไว้หลายเพลงไหมคะหลิง
ใช่ค่ะ มีเลือกไว้บ้างค่ะที่แฟนๆน่าจะชอบ
อืม อืมน้องออมล่ะ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
อะไรใหม่
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆก็ต้องคอยดูค่ะว่าออมจะร้องเพลงอะไรภาษาอะไร
สำหรับโชว์ล่ะคะ
สำหรับโชว์ก็ ต้องเก็บไว้ก่อน ต้องอุบไว้ก่อน
แฟน meet เดี่ยวที่จีนนี่ fan meet เดี่ยวที่จีนนี่ตื่นเต้นไหมที่ออกเดี่ยว
ตื่นเต้นค่ะ เพราะปกติเรารู้สึกว่า เราจะไม่ตื่นเต้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่ แต่ว่า พอไปถึงจุดนั้นแล้วมันต้องเดี่ยวอ่ะ มันก็เลยกังวลใจนิดนึง ต้องยอมรับว่าครั้งนี้กังวลจริงๆว่าแบบ จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับหนูเหรอจริงๆก็ถือว่ากลับบ้านหนูละกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม ก็อาจจะคือทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าคือบ้านหนูหนูก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ
รับบทเป็น CEO แล้วล่าสุด
โอ้ย CEO Always Wonder ค่ะก็
Always wonder
ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะสามารถติดตามได้ทาง IG Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทาง พูดได้ปะ LINE นะคะ LINE Shop ค่ะ มีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋ามีกระติกน้ำ
ใช่ค่ะ เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ Top Spender คนนี้ให้ได้นะคะ
ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะ
นี่แน่นี่แน่
ต้องทำแบบไหน
เอาสิ
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
ต้องทำแบบไหน
เออ
สิ
อันนี้ขิงใช่ไหม
นิดนึงพี่
อันนี้แจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบโอเค ก็อยากขิงค่ะ
ก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆ ก็แค่อยู่เต็มไอจีเลยก็แค่นั้นก็ขิง
เอ อ อันนี้ต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยไหมคะ เมื่อแบรนด์ใส่ชุดใส่อะไรนี้
เปล่าเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
ใช่
โอเค
ค่ะ
ๆโอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะแม่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
ค่ะ
เอามา
ขอไปฟังเหมือนกัน
มา